นี่นะครับเนาะ นี่เราตัดด้วยส้มปล่อยนะครับเนาะยอดส้มปล่อย ความความเปรี้ยวความส้มแกงเมืองเมืองต้องส้มปล่อยครับ ของมันกู้กันเลย นี่นะครับส้มปล่อยเลยเนาะนี่ มันจะไป ตัดกันหน่อยนึง นี่ของคู่กันครับ ข้ามมาได้ นี่ ปลาร้านะครับข้ามมาได้เนาะ ใส่นี่เลย นัวๆแต่นี่สุกแล้วนะครับเรามาปรุงรสกันอย่างเดียวเลย ครับผมสวัสดีครับวันนี้ลุงสนิทชัยภูมินะครับวันนี้มานำเสนอเมนู เมืองเมืองเลยบ้านๆเลย แกงดอกก้านนะครับเนาะนี่ ของภาคเหนือเนาะ ทุกภาคก็ อีสานก็มีอยู่นะครับส่วนน้อยเนาะแต่ส่วนมากในภาคเหนือมีเยอะครับ ดอกก้าน พื้นบ้านอยู่ในป่าครับ ในป่าเลยอันนี้ปีหนึ่งออกหนึ่งครั้งครับ เหมือน บุกเลยตระกูลบุกเป็นหัวออกนั่นเลย ติดตามรับชมครับ ผมส่วนนี้จะเป็นพริกแกงนะครับเนาะ ง่ายๆเลย พริกแห้งครับนี่กระเทียมหอมแดงกะปินะครับผมนี่ แล้วก็มี ดอกก้านเนาะ ภาคเหนือนะครับส่วนมากภาคเหนือดอกก้านจะรู้จักกันเลยเจียงใหม่ละปูนเนาะ
แต่นี่มัน มันยาวเนาะ
แม่น
เปิดตัด
อันนี้อันนี้ตัดตัดครึ่งแล้ว พอดีมันมันยาว เจอในกาดอย่างอ๋อเวียงชัย ไม่กล้ายังงงเลยรู้จักได้อย่างไร <laughs> นี่นะครับใส่ปลาแห้งเนาะนี่อันนี้ ปกติแกงธรรมดานี่ก็ได้ครับแต่อันนี้เพิ่มปลาแห้งไปเนาะนี่ ส่วนนี้ ปรุงรสนะครับเนาะเกลือ ผงนัวครับผงชูรสอันนี้ปลาร้านะครับ ขาดมาได้เลย <laughs> เมนูลุงสุนีนี้ขาดมาได้เลยนี่ มาดูการทำน้ำพริกครับเนาะเดี๋ยวเรามาแกะเปลือกดอกก้านของเรา นี่ นี่นะครับ ส่วน น้ำพริกเขาเนาะใส่เกลือก่อนนะครับใส่เกลืออยู่นิดหน่อยเนาะ เกลือเม็ดนะครับ อาหารเมืองเมืองนี่ใส่เกลือเม็ดเลย นี่นะครับใส่ทีเดียวเลย นี่ เอฟเฟกต์มาละนกนก ทุกคลิปนก นี่นะครับ ปีเลย เดี๋ยวหอมแดง หอมแดงค่อยใส่ทีหลังเนาะนี่ โขลกก่อนนะครับ เราก็ใส่หอมแดงทีหลังนะครับ นี่นะครับหอมแดงเนาะ ใส่หอมแดงนะครับ เครื่องน้ำพริกนี่มีเบอร์เยอะนะครับเนาะ นี่ สูตรเมืองเมืองครับกินง่ายอยู่ง่าย นี่นะครับโขลกไปก่อนเนาะ ส่วนปลาแห้งเรา เราเอาไปต้มมาแล้วนะครับเนาะ ปลาแห้งต้มแล้วก็เอาก้างออกหมดแล้วนะครับจะได้สะดวกเนาะเวลากินก้างจะไม่ได้ กาคอครับ เอาไปต้มหรือว่าไปแช่น้ำนะครับเนาะ นี่ มาดูขั้นตอนการ แกะดอกก้านแล้วครับมันมีเปลือกอยู่เนาะ นี่นะครับดอกก้านเนาะนี่ เราต้อง เอาเปลือกมันออกก่อนนะครับนี่ เราต้องปลาย ไปหาเก้าก็ได้นะครับหรือว่าต้องเก้าไปหาปลายก็ได้ มันจะลอกอย่างนี้เลย ต้องมีน้ำตัวนะครับเนาะ นี่ ออกหมดเลย ค่อยๆลอกแบบนี้ไปนะครับเนาะ เอาเปลือกมันออกหมดเลย มันเหนียวครับกินไม่ได้นี่ เอาพอดีคำเลยครับ นี่ มีนิดๆ นี่ ลอกต่อได้ นี่ นี่นะครับ นี่นะครับเนาะ นี่เราตัดด้วยส้มปล่อยนะครับเนาะยอดส้มปล่อย ความความเปรี้ยวความส้มแกงเมืองเมืองต้องส้มปล่อยครับ ของมันกู้กันเลย ยอดส้มปล่อยนะครับนี่ ชอบ นี่
เหมือน
ถ้าเอาออกมันหมดเลยนี่
บอนเหมือนปูน
เหมือนตูนเนาะ
ใช่ไหมเจ้าค่ะ
ครับ ไม่ใช่บอลกระดานนะ
อะไรเดี๋ยวจะเอามาแกงนะ
<laughs> บอลกระดาน บอลกระดานนี่แกงมาได้จ้ะ กลับลงดิ่งอยู่ นี่นะครับ เดี๋ยวขอเวลาสักครู่นะครับนี่ นี่ ใกล้ละ นี่มาใส่ความจริงต้องใส่นะเนี่ยแต่มันคัน นะครับเรียบร้อยแล้วเนาะนี่เราต้องแช่น้ำไว้นะครับ เออ
แค่นี้ใส่อย่างคนก็บ่ใส่
มาใส่ครับเออ
อ๋อบ่ใส่
การมันคันมาได้เมื่อมันออก ยางมัน นี่ เดี๋ยวเอาไปใส่ไปแห้งเลย เรา ตั้งน้ำร้อนไว้ก่อนเนาะ ใส่น้ำพริกเลยนี่ ต้นน้ำพริกไว้ก่อน นี่นะครับ เดี๋ยวสกกำเดี๋ยวใส่ ปลาแห้งเนาะ เดี๋ยวต้มปลาแห้งตามไปเลย เดี๋ยวรอพริกสุกกั้มนะครับ นี่นะครับใส่ปลาแห้งแล้วเนาะนี่ จะแกงข้าวดอกก้านก็ นั่นอย่างน้อยใส่ปลาแห้งอย่างน้อยนะครับ นี่ รอน้ำมันเดือดก่อนนะครับ รอปลาแห้งสุกอันนี้เลยเดี๋ยวใส่ ดอกก้านตามไปเลย นี่นะครับใส่ไปเลยเนาะน้ำเดือดละ เมนูเมืองเมืองเลย ส่วนน้อยนะครับที่รู้จักเนาะเจียงไฮ้นี่ก็
อันนี้ไป ลู่แม่ก้าวะ
ลูกไม่กล้า <laughs> ไม่กล้าซื้อมากิน
ไปหาใจ
เออ คนละมัดก็ไม่กล้าเลย ยายนั่น
ไปซื้อมาจะเอาไว้แกง
เออ
สนิทไปหาใจ เอาสองมัดครับ
เออ คนมัดเอ๋อไอ้เนี่ย ยายบอกคนมัดอ๋อ นี่นะครับนี่ตั้งไว้ให้มันเดือดๆก่อนเนาะ ถ้ามันสุกนี่มันจะนิ่มๆเลยอ่อนๆเลย นี่ตั้งไว้ก่อนนะครับปิดฝาก่อน นี่นะครับส้มปล่อยแล้วเนาะนี่ มันจะไป ตัดกันหน่อยนึง นี่ของคู่กันครับ ทานมาได้ ตอนนี้ก็รอมันเปื่อยนะครับเรามาปรุงรสกันเนาะนี่ ปรุงรสกันเลยเนาะนี่ ปลาร้านะครับทานมาได้เนาะ ใส่นี่เลย หนัวๆแต่นี่สุกแล้วนะครับเรามาปรุงรสกันอย่างเดียวเลย ผงชูรส ใครไม่ชอบเราใส่ก็ได้นะครับ ใส่อย่างน้อยนะเป็นพิธีครับ พิธี นี่นะครับนิดหน่อย คนเลยครับ นี่ วิธีเทศว่ามันสุกบ่สุกก็คือนี่ครับ อ่อนเลยนี่ นี่ได้แล้วครับ ปิดแก๊สเลยทอทอ กับข้าวเมืองเมืองครับ ดูได้ที่ช่องลุงสนิทชัยภูมินะครับนี่พร้อมคุณโต๊ะชิมครับ ครับผมเรียบร้อยนะครับเนาะ เมนูแกงดอกก้านนะครับผม แกงเมืองเมืองเลยสูตรลุงสนิทชัยภูมินะครับนี่ ของกินจาก เมืองลี่เมืองลี่ก็มีนะครับนี่ ลำพูนนะครับเนาะนี่ ยังไปชิมกันนะครับ มันจะนิ่มๆนะครับเนาะนี่ เหมือน เหมือน ตูน อืม ปีหนึ่งจะออกเตือเนื้อนะครับเนาะนี่ นิ่มๆเลย มันจะแตกนิ่มๆเปรี้ยวนะครับเนาะเป็น ยอดส้มปล่อยครับนี่ อืม อร่อยครับ สูตรง่ายๆเลยลุงสนิทนี่ ลองไปทำกันดูได้นะครับ ขอสักคำด้วย อืม เปรี้ยวพอดีเลย กับข้าวอย่างเดียวอันนี้กับข้าวอย่างเดียวเลย กับข้าวเมืองเมืองเหนือเหนือเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมกด ซับสไครบ์ เนาะกดติดตามกันนะครับ ช่องลุงสนิทชัยภูมินะครับ สวัสดีครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ กินข้าวกินข้าว ข้าว ข้าวเหนียว